ไปเอาบอลมาซอยใช้ได้ปะเนี่ยคนแห่งหลาย เออบอล
ครับก็วันนี้อยู่ บ้านช่างคมกิจครับวันนี้มาใส่ราว นะครับราวเนี่ย อันนี้เป็น ไอ้ครอบยางเบิกศูนย์นะครับนี่
เจ็บมือ
ส่วนไอ้ ราวนิ้วโน้มนะครับตัวนี้เป็นบูตตันนะครับ เป็นบูตตันที่ งานผมสร้างขึ้นเองครับตัวนี้ ตัวนี้ จะเป็น เอ่อ เอ่อเป็นบูตตันขนาดใหญ่นะครับตัวนี้เป็น เหล็กตันขนาดใหญ่ ก็ดูได้ครับเนี่ยเนี่ย นี่ครับ เนี่ย ตรงนี้มันจะใหญ่ครับ มันจะใหญ่เลยออกมาเยอะ แม่บอล บอล บอล
ลูกพี่มาซอยลูกน้องใช้นี่
ใส่ลูกน้องแน่นี่ เอามันไปใส่ดัน แกนะมานี้ นี่ลูกน้องเขาเขาใส่มาได้นี่
เจ็บมือเว้ย เจ็บเอาของมางานเนี่ย
เอามาดูมาดูกันว่าใส่ได้ไหมตรงไหม แม่นบ่บ่ตรงเลยนี่
โอ้
อือ
โห
บ่ตรง
นี่เอา
นั้นมันบ่ตรงนั่น
โอ้ยพี่ด้าน
ผิดอัน
โอ้เห็นที่ไม้ที่ไม้
โอ้บ่คิดไม่ดอก
ไอ้เขา
บ่อยากอายดอก <laughs> ผิดกันหูว่าผิดอยู่ ก็ใส่ให้เขาใหม่อยู่
สลับค้าง โอ้สลับค้าง
เทียบเบิ้งเทียบเบิ้งเอ้าเทียบ
นี่
เออนั่นตรงแล้วอู้ แกใส่ผิดอันแกไปจับหมุนตรงนึง
หมดแล้วเอามายัง
ต้องต้องใส่ความรุนแรงเนี่ย กันอยากให้ กันอยากให้ง่ายก็เสียบไปแต่ทั้งหางแล้วเนาะ อันนี้มันประกอบแล้วเนาะ
ใช้ง่ายกว่า พี วี ซี อยู่หรอ
เอา พี วี ซี ก็เสียบทั้งหางก็ง่ายกว่าตัวนี้แหละเนาะ
เออ อู้
เสียบมาแต่พุ่น โอ้ยบทสีสมบางอย่างดี ใส่ตัวนี้ไปหายจ่อย ลื่นดีอยู่
ลงมาสิเบิ่งตรงนี้ว่ะ
ผ่านบ่ต่ำ เอาตัวนี้เบิ้ง อีกงานหนึ่งนี่ มันเขียนเลขหนึ่งเลขสองไว้อยู่แล้วน่ะ
เรานี่ลงสอง อะไรวงนี้มันสลับกันครับ
เอา แกแกจับหมุนแกจำผิดนางหนึ่ง นี่ไง นี่นี่นี่บูตันนะครับบูตัน บูตันก็จะตันแบบนี้ครับ ง้างง้างสาย
ตั้งคือเคี่ยวหมู
ฮะ
ตั้งคือเคี่ยวหมู
เออตันก็เกี่ยวหมูแล้ว อันนี้ มันชอบขาดตรงนี้มันจะไม่ขาดแล้วทีนี้ ตรงนี้ก็น่าจะผมว่าหนากว่าหนากว่าหกศูนย์บ่นี่ ฮะ หนากว่าบ่
มากว่า
นี่ตัวนี้ งานสางนะครับงานสาง ลงมาเลย
ข้างหลังมั้งครับ
เหล็กสองเมื่อกี้เราทั้งปีไปเลย ราวนิ้วโน้มสอง นี่ครับบูตัดนี่มันจะใหญ่งี้ใหญ่ๆวงนี้มันจะใหญ่ ถ้าของที่เขาขายครับ มันจะไม่ใหญ่นะครับ มันจะไม่ใหญ่แบบนี้ครับ ลื่นอยู่ครับลื่นอยู่
อันนี้ต่อได้ดิบ่ได้บ่ได้เบิกไว้เลย
อันไหน
ปลาไอ้ดาวก้างนะ
อ๋อดาวกลาง
บ่
ของของเก่าต่อเอา
บ่ได้ต่อ
นี่ครับงานต่อของเราครับ หาที่ต่อไม่เจอแล้วครับนี่พ่นสีไปแล้ว แต่ถ้าลูกค้าไปพ่นเองอะ ไม่รู้ด้วยเด้อ คนได้วะ รูปยังบ่หูเนาะ
พูดหลุดเลย
ก็งานขยายปากครับตัวนี้ ก็ สเต็ปนี้ก็ห้าหมื่นแปดนะครับ สเต็ปนี้ เนี่ยแบบนี้ จะเอา ราวนิ้วโน้มเบิกศูนย์ หรือจะเอาแบบนี้ก็ได้ครับ แบบนี้ก็ราคาเท่ากันครับ งานสร้างเองครับ สเปคเดียวกันกับของศูนย์ครับ แต่แต่จะหนา ตัวนี้จะหนากว่า ครับ ตัวนี้จะหนากว่า แล้วก็จะได้บูตตันนะครับ ถ้าถ้าเป็นงานงานสร้างนะครับ ราคาเท่าเดิมครับ แต่ถ้าของศูนย์มันจะไม่ได้บูตตันนะครับ มันจะเป็นรูตรงนี้ มันจะเป็นแป๊บแบบนี้ มาถึงนี่เลย ก็จะเป็นรูนะครับ ก็ประมาณ มันก็อยู่ที่คนใช้อะครับ คน อยู่ที่คนขับด้วยครับ เกี่ยวไปแล้วจะเป็นยังไง จะเกี่ยวต่ำไหม จะเกาะดินเยอะไหมอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็งานขยายปากครับ ตัวนี้ ทำอย่างเดียวครับ ไม่ส่งงานครับ ไม่รู้จะเสร็จตอนไหนครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จ เฮ้ยนี่เสร็จยัง เสร็จแล้ว อันนี้งานดิบ งานดิบ เอาตัวเดิม หนึ่งสองสาม นะครับ หัวจรวดเหลือสามตัวนะครับ ถ้าใส่ของเดิมครับ งานดิบก็จะแบบนี้ครับ ลูกที่ลูกค้าต้องซื้อก็จะมีหัวจรวด สามตัวกับน็อตหัวจรวดหกตัวนะครับ แล้วก็ประกับตัวนี้อีก ชุดหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ซื้อก็ขยับเอาก็ได้ครับ ขยับให้มันกว้างๆเอา นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับอ่า
เอ็มก็นี่แก้วหรือเปล่า
อันนี้คือไม่ได้ปูเลตนะครับ ไม่ได้ปูเลต
บ้านอยู่แถว ตาคนที่เก็บของเก่า ตาคนที่รับซื้อของเก่าที่แกมีรถเกี่ยว
อันนี้ก็เหลือปูเลตนะครับ เลาะไปหมดแล้ว นี่ครับ เห็นรอยต่อไหมครับนี่รอยต่อก็จะประมาณนี้ครับ อ่ะอันนี้ตูดยังตูดซิ่ง ร้อยห้า ฮะ
เนี่ย ร้อยห้า limited ไม่มีทำอีกแล้วครับ
limited ครับตัวนี้ใบจะใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเลยครับมันจะยาวมาข้างหลังครับ ใครอยากได้ครับ ทักมาครับนี่ตัวนี้
ใครอยากได้ครับ
ยังบ่มีเจ้าของบ่
มีแล้วมีแล้ว
ฮะ มีแล้ว ตัวนี้ก็เป็นเก้าสามครับขยายเก้าห้าครับ ครับ
อันนี้อยู่ไหนนี่
ครับสนใจแบบไหนก็โทรมาได้ครับ โทรมาคุยกันก็ได้ครับ ค่อยตัดสินใจก็ได้ครับ อยากได้ราคาไหนก็จัดให้ได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ